รถเก๋งชนท้ายรถตู้ขบวนกรรมาธิการการท่องเที่ยววุฒิสภาและรองประธานหอการค้าจังหวัดภูเก็ตหลังกลับจากร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตที่จังหวัดตรังมีผู้บาดเจ็บเจ็ดราย พันตำรวจโทสุภชัยเกื้อเสงพนักงานสอบสวนเวรสถานีตำรวจภูธรทับปุดจังหวัดพังงาได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนกันที่บริเวณถนนสายทับปุดพังงาจึงออกตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยร้อยตำรวจเอกประเทืองช้างสุวรรณรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรทับปุดและหน่วยกู้ภัยบ่อแสน พบที่เกิดเหตุเป็นถนนสายหลักทับปุดพังงาบริเวณบ้านควรหมู่ที่สี่ตำบลบ่อแสนอำเภอทับปุดจังหวัดพังงา โดยบริเวณเกาะกลางถนนพบรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าแคมรี่สีขาวหมายเลขทะเบียนดสสี่สามหกหกกรุงเทพสภาพจอดเกยกับเกาะกลางถนนด้านหน้าซ้ายพังยุบไฟด้านซ้ายแตกมีนายภาคินวาสนออายุ สี่สิบเก้า ปีเบื้องต้นทราบว่าเป็นลูกจ้างบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตซึ่งขับรถมาจากกรุงเทพห่างประมาณ สาม เมตรพบรถตู้ยี่ห้อโตโยต้าสีขาวหมายเลขทะเบียนนขสามแปดสองหนึ่งภูเก็ต สภาพรถพังยุบรอบด้านมีนายสมศักดิ์ศรีสงครามอายุ ห้าสิบ ปีเป็นพนักงานขับรถมีผู้บาดเจ็บจำนวน เจ็ด คนถูกนำส่งโรงพยาบาลทับปุดคือนางสาวดาวสุขบุญจกุลอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีอาการสาหัสนางสาวพันศรีศรีสงครามอายุ สิบหก ปีอาการสาหัสนำส่งต่อโรงพยาบาลภูเก็ตและนางสาวสุชิดาจันทรพัฒน์อายุ ห้าสิบสอง ปีนางนงนภัสศรีสงครามอายุ สี่สิบแปด ปีนางกุณารีเวียงคำอายุ สี่สิบสี่ ปีนางพันธิลาอรุณรัตน์อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีและนางนวลพันธ์ตันติมาศอายุ ห้าสิบหก ปีซึ่งทุกคนพ้นขีดอันตรายและปลอดภัยแต่แพทย์ยังรอดูอาการ จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่ารถเก๋งขับมาจากกรุงเทพมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดภูเก็ตส่วนรถตู้ขบวนนางธัญรัตน์อัจฉริยะฉายประธานกรรมาธิการการท่องเที่ยววุฒิสภาขับมาจากจังหวัดตรังมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดภูเก็ตโดยขับตามกันมาจำนวนสามคัน เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุนายภาคินคนขับรถเก๋งสารภาพว่าขณะขับรถมีสายโทรศัพท์จากภรรยาเข้ามาจึงได้ก้มหยิบโทรศัพท์เพื่อรับสายแต่เมื่อเงยหน้าขึ้นพบว่าถนนเป็นทางโค้งและตนเองขับไม่ชินเส้นทางนี้จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้จึงขอรับผิดชอบในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานเพื่อดำเนินการต่อไปเบื้องต้นได้แจ้งข้อกล่าวหาแก่นายภาคินว่าขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บซึ่งนายภาคินสารภาพตลอดข้อกล่าวหา